อาคารแสดงแสงสีเสียง วีรกรรมท้าวสุรนารี อาคารแสดงแสง สี เสียง วีรกรรมท้าวสุรนารี คือแหล่งรวบรวมประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาวจังหวัดนครราชสีมา โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงวีรกรรมของท่านท้าวสุรนารี และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชาวโคราช เพื่อรักษาไว้ให้แก่อนุชนรุ่นหลังได้ซาบซึ้งในประวัติศาสตร์ และเกิดความภาคภูมิใจในจังหวัดนครราชสีมา โดยภายในอาคารได้มีการจัดแสดงเรื่องราวประวัติความเป็นมาของจังหวัดนครราชสีมา วิถีชีวิต วัฒนธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่ชนรุ่นหลังควรศึกษาเพื่อทราบถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครราชสีมา